สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอหยิบยกเอาธรรมะ ในทางพระพุทธศาสนามาอธิบายขยายเนื้อความ ในแนวหรือในรูปแบบของการนำมาประพฤติปฏิบัติ สภาวะจริง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถ แห่งตนเท่านั้น ประกอบกับ ตำราต่างๆและข้อวัตรปฏิบัติแห่งตนนี้ อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการ ทำภาวนา ในด้าน ภาวนานี่ก็มีสองอย่างที่ท่านตรัสไว้นะครับ คือสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา วันนี้จะพูดถึงเรื่องวิปัสสนาภาวนา วิปัสสนาภาวนาก็คืออุบายเรืองปัญญา เรืองปัญญาในที่นี้ก็หมายถึงว่ารอบรู้ในกองสังขารนามและรูปนี้ รอบรู้ในการเป็นอยู่ เป็นมาเป็นอยู่เป็นไปอย่างไรของนามรูป เรียกว่าการ มีอยู่เป็นมาเป็นอยู่เป็นไป ในลักษณะ วัฏฏะสงสาร เวียนตายเวียนเกิดอยู่เนี้ย คือรอบรู้ทั้งหมด ในนามและรูปนั่นแหละเรียกว่าอุบายเรืองปัญญา ซึ่งพุทธบริษัทเราจะทำการภาวนาคืออุบายเรืองปัญญาได้นั้นน่ะ ก็ต้องไปเรียนรู้ใช่ไหมล่ะครับศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่าน ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ โดยเฉพาะในพระไตรปิฎกนั้นน่ะสังคายนาไว้ดีแล้วครบถ้วนดีแล้ว ก็ไปอ่าน ไปศึกษาเล่าเรียน คือเรียนรู้ดูฟังให้มาก แล้วก็ทรงจำไว้ได้ นำมากล่าวสาธยายให้ตนเองฟังได้ ทำให้ตนเองเข้าใจ ในหลักสัจธรรมนั้นว่าอย่างนั้นเถอะ คือทำให้เข้าใจในเนื้อหาทะลุปูโป่งในเรื่องสัจธรรม ตามเหตุตามผลตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ อันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องทางพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะครับ คำว่าอุบายเรืองปัญญาดังกล่าวนั้นน่ะจึงแปลความหมายไปได้รวมแล้วก็คือการศึกษาเล่าเรียนในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้วนำมา สั่งสอนอบรมตนเอง ในขณะ ใช้ชีวิตประจำวัน ไปตลอด ชีวิตเรานี้ คือดำเนินไปทางกายวาจาจิตของเรานี่แหละ คือนับตั้งแต่ได้เรียนรู้ดูฟังมามากแล้วก็ทรงจำไว้ได้อย่างดีใช่ไหมล่ะ กล่าวได้คล่องแคล่วสาธยายให้ตนเองฟังแล้วก็เอาจิตใจ ดูตามทีเนี้ยคือเอาใจ เอามาสอนใจว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราจะทรงจำด้วยสติปัญญาของร่างกายมนุษย์เราหรือสมอง จากนั้นท่านก็ให้เอามาสอนจิตใจตนเองเรียกว่ามองด้วยใจ ให้เห็นทะลุปูโป่งไปเลย ในเนื้ออรรถเนื้อธรรม ทั้งอรรถทั้งพยัญชนะมีความหมายอย่างไรโดยแยบคายดีแล้วนั่นน่ะ ก็จะเป็นการสั่งสมอินทรีย์บารมี สั่งสมความรู้นั่นเอง การสั่งสมความรู้เริ่มแรกก็คือเรียนใช่ไหมล่ะจากนั้นก็มาสอนตนเองขณะที่เรียนแล้วมาสอนตนเองนี่แหละท่านเรียกว่าภาวนา คือสอนใจตนเอง ให้เข้าใจ เรียกว่า จะได้ประโยชน์มากตอนแรกก็ จำก่อน คือจำด้วยสมองก่อนใช่ไหมล่ะ จากการจำด้วยสมองแล้วทีนี้ก็ เอามาสอนใจตนเองสอนตอนไหนตอนใช้ชีวิตไปนี่แหละเพราะว่าสอนตอนอายตนะ ภายนอกกระทบอายตนะภายใน ต่างๆใช่ไหมล่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดอยู่กับนามรูป คือเรียนรู้ทั้งหมดนั่นแหละ เวลาได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็นึกถึงธรรมะได้เพราะเราจำได้คล่องแคล่วสาธยาย ได้คล่องแคล่วแล้วใช่ไหมล่ะ จากนั้นก็เอาจิตใจเข้าไปดูไปรู้ไปรูปคำ ทะลุปูโป่งในเนื้อหานั้น ก็เรียกว่าเป็นอุบายเรืองปัญญาขึ้นมาเรียกว่าการภาวนานั่นเอง ซึ่งบางคน ก็ ทำการภาวนาอย่างจริงๆจังๆก็คือการนั่ง พินิจพิจารณา ถึงเหตุผลแห่งนามและรูปเลย และอย่าง ในสติปัฏฐานทั้งสี่นั่นน่ะ เรียกว่าการตั้งใจทำเรียนรู้เข้าใจในนามและรูป นั่นเองหรือดูขันธ์ห้าของเรานั่นน่ะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอย่างไรนั่นน่ะ ตามที่ได้เรียนมาแล้วก็ทำให้รู้ให้แจ่มแจ้งขึ้นในจิตในใจ เรียกว่าการภาวนา ตลอดถึงการรู้แล้วนามและรูปนี้มันอยู่ยังไงมันมายังไง เรียนรู้เรื่องกรรม เรื่องผลของกรรม ที่สรรพสัตว์ ได้กระทำกรรม ทำให้ก่อเกิดเป็นนามและรูปขึ้นมาเนี่ย เรียนรู้เข้าใจทั้งหมดนั่นแหละ เรียกว่าเรียนรู้ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสั่งสมให้ได้มาก เพื่อจะนำให้เกิดเรืองปัญญาขึ้นในตนเอง เรืองปัญญาขึ้นแล้วก็นำมาสอนจิตใจตนเองให้แจ่มแจ้งทะลุปรุโปร่งเข้าใจในเนื้ออรรถเนื้อธรรมได้ เพราะว่าการรู้ด้วยใจนั้นน่ะจะเป็นการสั่งสมบารมีไปในวันข้างหน้า สมมติว่าเราตายในลงในชาตินี้ ร่างกายมันก็จำไม่ได้ใช่ไหมล่ะสมองมันหมดแล้วอ่ะ เราจะได้ธรรมะมากน้อยแค่ไหนนะมันจะไปฝังอยู่ในใจมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับการเราสอนให้จิตใจรู้นั่นเอง ให้จิตใจเข้าไปรูปคำดีแล้วนั่นเอง เรียกว่า มองด้วยใจดีแล้วนั่นเอง เห็นเนื้ออรรถเนื้อธรรมด้วยใจดีแล้วนั่นน่ะ สิ่งนั้นเราจะเป็นการสั่งสมความรู้จริง ในหลักสัจธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ โดยเฉพาะอรรถธรรมในเนื้ออรรถเนื้อธรรมหลักๆเลย ก็คือขันธ์ห้า ธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18ปฏิจจสมุปบาทอย่างเงี้ย โพธิปักขิยธรรมเงี้ยต้องเรียนต้องรู้ใช่ไหมล่ะ อริยสัจสี่อย่างเงี้ย ท่านสอนอริยสัจสี่แปลว่ายังไงเนื้ออรรถเนื้อธรรมแปลว่ายังไงทำความเข้าใจให้ได้คล่องแคล่ว จำให้ได้คล่องแคล่วแล้วก็มาสอนใจตนเอง นั่นนะแต่นึกเอาเรื่องใดขึ้นมาสอนก็เป็นการเรืองปัญญาให้ฉลาดปราดเปรื่อง ในหลักสัจธรรมทั้งนั้น เพราะในที่สุดแล้วก็คือรู้ สังขารทั้งปวงเนี่ยตามความเป็นจริง ทั้งความเกิดขึ้น ความมีอยู่แห่งนามรูปและความเป็นมา มาเกิดยังไงเป็นอยู่ยังไงใช่ไหมล่ะเป็นไปยังไงนั่นน่ะ เป็นมาตามกรรมยังไง การอยู่การสืบต่อของนามรูปเป็นยังไง มีอาหารหวานคาวยังไงมีผัสสะมีอายตนะยังไงนั่นน่ะ ต้องเรียนทั้งหมด พุทธองค์ตรัสว่าให้ละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วนั่นน่ะ ไปจำเอาแล้วตีความหมายให้ได้ชัดเจน สาธยายคล่องแคล่วแล้วก็เอามาสอนใจตนเองนั่นน่ะ ทำให้เกิดปัญญารอบรู้ใน หลักสัจธรรมได้มากเรียกว่า เป็นอุบายเรืองปัญญา เวลาเราจะภาวนาจริงๆเรามาตั้งใจสังเกตพินิจพิจารณามันก็ง่ายใช่ไหมล่ะตีความหมายในหลักธรรมมันก็ง่าย สมมุติว่าตากระทบรูปเนี่ย ท่านบอกว่ารูปนั้นเป็นอายตนะภายนอกมีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตายังไง ก็ทำความเข้าใจคือเอาใจไปลูบคลำไปเข้าใจ ในปัจจุบันขณะนั้นๆเลย นั่นน่ะ มันก็จะเป็นการอุบายเรืองปัญญาเรียกว่าการทำภาวนา อายตนะภายในคือตาเนี่ยมันเป็นยังไงมันไม่เที่ยงใช่ไหมล่ะ มันประกอบขึ้นจาก เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ย เป็นทุกข์เป็นอนัตตายังไงนั่นล่ะมันกระทบกันแล้วเกิดเป็นวิญญาณ ทางตาอย่างไรก็เรียนเข้าไปทำจิตใจ ให้รู้นั่นเองทำจิตใจให้เข้าใจในเนื้ออรรถเนื้อธรรมจนแจ่มแจ้งดีแล้ว ขณะในปัจจุบันขณะนั้นๆจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ หรือจะเป็น หลักธรรมใดๆก็ตาม ที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นนะ เมื่อเราระลึกตึกแล้วนั้นนะตีความหมายทำความเข้าใจได้แจ่มแจ้งด้วยใจ โดยมีปัญญาสมองมนุษย์เนี่ยจำเอาแล้วมาสอนสาธยายให้ตนเองฟังเข้าใจ จนแจ่มแจ้งในใจอยู่เสมอ นั่นเอง เรียกว่าเป็นการทำภาวนาให้เกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าเรียนรอบรู้ให้มากไว้ก่อน จากนั้นเวลาเรามาทำนั่งสมาธิทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้งได้มากก็คือ เรานั่งสมาธิไปด้วย ใช่ไหมล่ะฝึกสมาธิสมถะภาวนาไปด้วย สมถะมีแล้วก็เรียกว่าจิตมันเป็นสมาธิในระดับต้นๆนี่แหละ พอจิตมีสมาธิมันก็เข้าใจเนื้อความได้แจ่ม เห็นเนื้อความทะลุปูโป่งตามความเป็นจริงได้ เมื่อเห็นเนื้อความทะลุปูโป่งตามความเป็นจริง คำสั่งสอนของพระพุทธองค์โดยรวมแล้วนั้นนะ ก็คือให้เข้าใจในนามและรูป ทั้งหมดนั้นมันเป็นกองทุกข์ในวัฏสงสารเนี่ย แล้วก็ วิธีออกจากกองทุกข์ยังไงท่านก็ตรัสไว้ในมรรคมีองค์8ใช่ไหมล่ะ อะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้ทุกข์เกิดนั่นน่ะ ไล่เข้าไปในปฏิจจสมุปบาททั้งหมดแล้วก็ในมรรคมีองค์8จนช่ำชองแจ่มแจ้ง เอาจิตเป็นสมาธิไปด้วย อุบายเรืองปัญญาก็แจ่มแจ้งสอนจิตสอนใจรูปคำไปด้วยสมาธิไปด้วย ก็จะเกิดเป็นปัญญาญาณนะ ทีแรกก็เรืองปัญญาในระดับสมอง เมื่อผสมเข้าไปกับสมาธิแล้วมันจะเกิดปัญญาญาณขึ้น นะพอเกิดปัญญาญาณก็เกิดเรียกว่าวิปัสสนาญาณเข้าไปลึกเข้าไป ถ้าผู้ใดสั่งสมอบรมบารมีอินทรีย์มามากพอแล้ว ก็จะไล่เลียงเรื่องนามรูปและรูปเข้าไปจนถึง หน่ายคลายกำหนัดและหลุดพ้นเข้าไปสู่เป็นพระอริยบุคคลได้นั่นเอง อันนี้เรียกว่าลักษณะภาวนารูปแบบของการภาวนา นับตั้งแต่เรียนรู้ทำความเข้าใจในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ จากนั้นก็มาฝึกสมถะและทำ ภาวนาด้วยสมถะภาวนาและวิปัสสนาเนี่ย จะเป็นกับของคู่กัน เพื่อว่าจะให้วิปัสสนาภาวนานั้นมันแจ่มแจ้งจะต้องมีสมถภาวนา สมถะฝึกดีแล้วนะ วิปัสสนาภาวนาก็หยิบยกเอาธรรมะของพระพุทธองค์นั้นนะ มาเกิดขึ้นในความเป็นจิตเป็นสมาธินะมันก็จะแจ่มแจ้ง จิตที่เป็นสมาธิก็เข้าใจเห็นเป็นตามความเป็นจริง เรียกว่าเห็นในญาณเรียกว่าวิปัสสนาญาณอาจเกิดขึ้นได้นั่นเอง ก็นำไปสู่การรู้ลึกเข้าไปในระดับ ญาณ อาจจะหน่ายคลายกำหนัดและหลุดพ้นได้ ถ้าหากยังไม่หลุดพ้น ก็จะเป็นอุปนิสัยของตนเองใช่ไหมล่ะครับ เพราะจิตใจมันเข้าใจในหลักสัจธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เนี่ยไม่ใช่ของง่ายกว่าที่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นั่นนะ หลักธรรมนั่นนะ เรา ลองนึกดูตอนที่เรายังไม่ได้อ่านศึกษาเราเรียนเขียนอ่านในหลักพระสัจธรรมเราเป็นเด็กโตขึ้นยังไม่รู้เลยนั่นนะ ถ้าหากเราไม่รู้เลยในชาตินี้มันจะมืดสักปานใดลองคิดเอาเองนะครับ แต่นี่เรามีโอกาสมีโชคดีได้รู้เนี่ย ผู้ฟังทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในช่องนี้ล้วนแต่เป็นนักปราชญ์ชาติบัณฑิต เป็นผู้ค่อนข้างที่จะเป็นผู้รู้เลยทีเดียวล่ะ จึงเกิดเป็นการสั่งสมอบรมบารมี ได้มากขึ้น ชาติแล้วชาติเล่าใช่ไหมล่ะครับ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้เข้ามรรคผลนิพพานก็จะกลายเป็นคนดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีกายวาจาจิตที่ดีเพราะรู้หลักนักปราชญ์ชาติบัณฑิต รู้เหตุผลแห่งนามและรูปดีชั่ว ต่างๆใช่ไหมล่ะ นามรูปเป็นลักษณะยังไงมีอนิจจังทุกขังอนัตตายังไงการ ทำจิตเข้าไปยังไงก็จะเรียนรู้ให้มากแล้วก็กลายเป็นคนรู้ เรียกว่าเรืองปัญญาขึ้น เป็นอุปนิสัยแห่งการภาวนาเรียกว่าเรืองปัญญา ฉลาดปราดเปรื่องในหลักสัจธรรมนั่นเอง บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัด สวัสดีครับ